วันนี้กูมีเรื่องด่วน เรื่องคอขาดบาดตาย ที่กูทนเห็นคนไทย เห็นพี่น้อง หรือแม้แต่เห็นคนเก่งๆ ระดับด็อกเตอร์ ระดับหมอ ระดับนักธุรกิจร้อยล้าน ต้องมาหมดเนื้อหมดตัว ร้องไห้แทบเป็นสายเลือด เพราะภัยเงียบที่มากับเสียงเรียกเข้าโทรศัพท์ ใช่ กูจะพูดเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์ มึงเคยสงสัยไหม ทำไมคนที่มีความรู้ท่วมหัว คนที่บริหารเงินเป็นพันล้าน คนที่เรียนจบนอก ถึงยอมโอนเงินเก็บทั้งชีวิต ให้ใครก็ไม่รู้ที่โทรมาหาแค่ สิบห้า นาที กูจะบอกความจริงที่กระชากหน้ากากมึงให้ตื่นเดี๋ยวนี้ ความคิดที่ว่า กูฉลาด กูไม่มีทางโดนหลอก นั่นแหละคือจุดตายที่ใหญ่ที่สุดของมึง เพราะศัตรูที่มึงกำลังเจอ มันไม่ใช่แค่โจรกระจอกที่โทรมาสุ่มเบอร์ แต่มันคือองค์กรอาชญากรรม ที่ใช้อาวุธที่ร้ายแรงที่สุดในโลก อาวุธนั้นไม่ใช่ปืน ไม่ใช่ระเบิด แต่มันคือจิตวิทยามืด อาวุธชิ้นแรกและชิ้นสำคัญที่สุดที่มึงต้องติดตั้งไว้ในสมองตั้งแต่วินาทีนี้คือ ปุ่มหยุดโลก หรือเบรกฉุกเฉินทางอารมณ์ มึงต้องสร้างกติกาเหล็กให้กับตัวเองว่า ไม่ว่าเรื่องนั้นจะคอขาดบาดตายแค่ไหน ไม่ว่าตำรวจยศใหญ่แค่ไหนจะโทรมา กฎข้อแรกคือ ห้ามทำอะไรทันที และ สอง เอามือถือพ่อแม่มา แล้วโหลดแอปพลิเคชันที่ช่วยคัดกรองเบอร์โทรศัพท์มิจฉาชีพลงไปให้เขา แอปที่มีรูปโล่ หรือแอปที่คนใช้กันเยอะๆ สอนเขาว่าถ้าเบอร์ไหนขึ้นตัวแดง หรือขึ้นชื่อแปลกๆ ไม่ต้องรับ อันดับ สาม และอันนี้สำคัญที่สุด คือการสร้างรหัสลับประจำตระกูล มึงตกลงกับพ่อแม่เลย แม่ครับ ถ้าวันไหนมีใครโทรมาบอกว่าผมโดนจับ หรือผมเข้าโรงพยาบาล แล้วเขาขอให้โอนเงิน ไม่ว่าเสียงนั้นจะเหมือนผมแค่ไหน ถ้าเขาไม่พูดรหัสลับคำนี้ ห้ามเชื่อเด็ดขาด